สวัสดีนะครับ อยู่กับเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
ครับ
วันนี้ก็มา
ต่อ
ติดตามต่อนะครับต่อ
ตอนต่อไปใช่ไหมคะ
ตอนต่อไปนะครับของ
EP นี้ต้องแนะนำตัวไหมคะ
พ่อใหญ่ธงชัยนะครับ
ไม่ต้องแนะนำตัวแล้วใช่ไหม
EP 2แนะนำเหมือนเดิมนะครับ ผมนะครับนายสนศิริทรัพย์มากนะครับ
อืม
หรือว่าขวานเล็กนะครับ
อืม
ที่คนเขา รู้ใน หมู่บ้านช้างเนี่ยนะครับ
อืม
หรือว่าถ้าในช่อง YouTube ก็พลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
อืมฉายา
ฉายาก็พลายสอนบ้างไอ้หยองบ้างเนี่ยครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
อืม อืม อืม
ฉายานี่เป็นแล้วแต่ใครเขาจะเรียกนะครับ
ค่ะ EP ที่แล้วเรา จบกันตอนอยู่
อยู่ที่เขาตะเกียบนะครับ
อืม
ก็พออยู่ไปอยู่มานะครับ ก็ต่อเลยนะครับ
อืมต่อกันเลยนะ
อยู่ที่ตะเกียบก็ ตอนนั้นก็เงินเดือนก็อยู่ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 เนาะ ตอนที่อยู่ตะเกียบนะครับ ก็ มีช้างอยู่ก็มี เมนุนนะครับ แล้วก็มีพ่อใหญ่ธงชัยนะครับ
อืม ตอนนั้นเรามีอยู่สองเชือก
แต่ตอนนั้นนะครับ แต่ตอนนั้น แม่หนุนของเรานะครับ ได้ผสมพันธุ์มาแล้ว
ท้องแล้ว
ได้ท้องแล้วนะครับ ตอนนั้นท้องแล้วนะครับแม่ของ ขวัญเมืองนะครับ น
ตอนี่นั้นท้องกับ
ท้องกับ
พ่อเสก
พ่อรมเสกนะครับ แล้วก็ เราก็ทำงานอยู่นั่นก็ได้หลายปีเหมือนกันประมาณสัก เท่าไหร่ปี2 ปี3ปีนี่
สาม 2-3 ปีได้
ทำงานอยู่ที่เขาตะเกียบนะครับ
อืม
อยู่แถวหัวหินนั่นแหละครับ หรือว่าปราณบุรีก็
ปราณบุรีเออ
ที่เดียวกันนั่นแหละครับ ก็
<laughs>
ทำงานนะครับ ก็แขกก็พอทำไปทำมานะครับ ตอนนั้นก็ตอนที่ไปอยู่ใหม่ๆก็แขกเยอะนะครับแขกเยอะพอสมควร
ก็บูมอยู่อืม
ก็บูมนะครับ ก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่า ก็พอมีตังค์หน่อยก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
ไม่เยอะอืม
ก็พอได้ใช้หนี้ของพ่อใหญ่ธงชัยนะครับ โอ้ นี่แขกสำคัญนะครับนี่เชิญเชิญเชิญ
<laughs> ฉันนั่งดีๆอยากฟังด้วยค่ะอยากฟังอยากฟังด้วยนั่งลงนั่งลง
เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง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 ลง
นอน
เอ๊ะนั่งลงดิ
เอออยากฟังประวัติด้วยครับไม่ธรรมดา
นั่งลงดิ ก็
อืมดู
เอ๊ะ เนาะ
เออนั่งดี
เอา เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
ๆอืม
ก่อนที่จะมีพวกเองอยู่เนี่ย ก็ ไปอยู่เขาตะเกียบได้ประมาณสัก ปีกว่า2 ปีเนี่ยนะครับ2 ปีนี่แหละ
2 ปีกับ3นั่นแหละ
2 ปีกับ3 ปีนะครับ ก็
ได้ข่าว
ได้ข่าวว่าทางดำเนินสะดวกนะครับ มีแขกเยอะเงินเดือนเยอะนะครับ
อืม อืม เงินเดือนเยอะกว่า
เงินเดือนเยอะกว่า
เขาตะเกียบ
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้อะไรนะครับ ก็ยังไป ลองติดต่อดูนะครับ
ลองติดต่อเผื่อเขารับเนาะ
ลองแต่ตอนนั้นก็ไม่รับช้างงามเหมือนกันนะครับไม่รับเหมือนกัน
เออ ส่วนมาก
ส่วนมากตรงไหนเขาจะไม่ค่อย
สวนเนี่ยจะไม่รับช้างงา
รับช้างงาเราก็บอกว่า คือเผอิญว่ารู้จักกับในหัวนะครับเคยอยู่ แต่ก่อนนะครับเคยอยู่พัทยาด้วยกันนะครับ แต่ก่อนนะครับในหัวนะ
อืม อืม
ในหัวก็แกเป็น หุ้นส่วนอยู่ที่ดำเนินสะดวกนะครับ ก็เลยลองติดต่อแกดูนะครับ
อืมลองติดต่อไป
แกบอกว่าอ่ะก็ลองมาดูแกว่าเนาะ ไปนะครับ ไป
เราก็ย้ายจาก
ย้ายจาก
หัวหิน
หัวหินนะครับ ทีนี้จากเขาตะเกียบนะครับ
อืม
ย้ายจากเขาตะเกียบนะครับ ก็ มาในช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ช่วงฤดูฝน
ซึ่ง
แล้วก็ แม่ของพี่ขวัญก็ตั้งท้องด้วยนะครับ
ท้องแก่แล้วใกล้จะคลอดแล้ว
ท้องแก่มากใกล้ใกล้คลอดแล้วครับใกล้คลอดแล้วก็ เดินทางมาครับ เดินทางมาก็ฝนมาพร้อมฝนนะครับ ช่วงนั้นมาฝนนะครับ
ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะ
ทั้งฝนตกแล้วก็น้ำก็ท่วมด้วยนะครับ ตอนนั้นก็เพราะว่าตอนที่มาอยู่ไม่ได้ไปดูพื้นที่ก่อน
เราผิดที่
ผิดที่เราไม่ได้ไปดูพื้นที่ก่อน
ไม่ได้ไปดูพื้นที่เลยว่าพื้นที่ที่เราจะไปอยู่นี่สภาพเป็นยังไง
ไปดูที่ปางก่อน เราไม่ได้ไปดูนะครับพอมาถึงปั๊บ
เราไปดูก่อน เราขนช้างไปเลยได้ยินแต่คำว่าเงินเดือน10,000ใช่ไหม
โอ้ เงินเดือน10,000แล้วก็ค่าเที่ยวนาทีละ1 บาท เรา
ขายของได้ สมัยแต่ก่อน
ก็ตัดสินใจเลยครับ ไม่ได้มาดูพื้นที่เลย บอกว่าอ่ะนั่นก็ตัดสินใจบอกว่ามาเลย
ไปตาดาบหน้าเลยอย่างเงี้ย
พตาดาบหน้าแล้วก็ตกลงเพราะว่ามา รถลุงเหลิมนี่แหละครับ ไปรับมา
ไปรับแต่ก่อนเราไม่มีรถนะคะ
แล้วก็ มีควานช้างนะครับ ก็ขนข้าวของมาช่วย ก็มาด้วยกันครับ หรือว่าตะทองนะครับเกณฑ์ขนรถขนของมา
จ้างเขาจ้างรถกระบะเขาช่วยขนของ
ขนของมาด้วย แล้วก็
เพราะว่าช้างเราสองเชือก
สองเชือกก็มาด้วยกันนะครับ พอมาถึงก็พอเรามาเห็นก็เฉอะแฉะนะครับ
แฉะฝนตกท่วมเลยดำเนินสะดวกก็รู้อยู่แล้วเนาะ
ไม่ ก็บอกว่าสะดวกเราก็นึกว่ามันจะเหมือนชื่อนะครับ ตอนใหม่ๆเนาะเราก็มาเลยนะครับ มาแบบตั้งใจมาเลยนะครับ
พอมาถึง
ก็เพราะว่าตอนนั้นก็ยังติดหนี้อยู่นะครับ ยังใช้หนี้ยังไม่เสร็จ
อย่างนี้เยอะก็เลยแบบดิ้นรนหาส่วนที่ว่าเงินเดือนเยอะอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็ตัดสินใจมาเลย ไม่ได้ปรึกษาใครเลยนะครับ มาเลยนะครับ มาพอมาถึงเห็นสภาพแล้ว อยากกลับคืนครับ อยากกลับบ้านด้วยทีนี้นะครับพอมาเห็นแล้ว
เอ้ย ความจริงไม่อยากจะขนของลงจากรถเลยใช่ไหมพอมาถึง
ใช่ครับ พอมาถึงมาเห็นแล้ว ไม่อยากจะขนของลงจากรถเลย ทำยังไงก็ตัดสินใจมาแล้วเนาะ
ที่ผูกช้างก็
ที่ผูกช้างก็ไม่มีที่ผูกนะครับ ส่วน แม่หนุนนี่ก็ไม่มีที่ผูกพ่อใหญ่ธงชัยก็ไม่มีที่ผูก
โอ้ แม่นุ้นก็ท้องแก่มาก
ของเกส่วนพ่อใหญ่ธงชัยก็มีงา
เราจะ ไปผูกข้างนอกก็ เราจะผูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่งฟังครับ
แล้วก็กลัวนะครับ เพราะว่าเคยมีประวัติโดน ขโมยตัดงานะครับ
สมัยแต่ก่อนนะคะเคยมีนะคะ
ส่วนแม่หนุนก็จะไปตรงไหนก็มีแต่โครงนะครับ
มีแต่โครง
ไม่มีที่ผูกเลย
ไม่มีที่ผูก
เลยตัดสินใจนะครับ ผูกไว้กับป้ายข้างทางนี่แหละครับ ไม่มีที่ผูก
วันแรกเนาะ
วัดแรกครับ ไม่มีที่ผูก
ป้ายที่เขาบอกว่าหมู่บ้านอะไรใช่ไหม
ใช่ครับเราก็ไม่มีที่ผูกซัดตรงนั้นเลยนะครับ ผูกไว้เลย แล้วก็ไปใหม่ๆนะครับ ไม่มีใครรู้จัก
ไม่มีใครรู้จัก
แล้วก็โอ้ไม่มีใครช่วยเลย
ไม่ มีคนที่เรารู้จักเนาะแล้วก็มีแต่ควานช้างบ้าน
บ้านอื่น
อื่น
ใช่ครับ
เขา
มีแต่ตุย
ก็ไม่ให้ความช่วยเหลือเราเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้จักใคร
ไม่ได้ก็ แต่ตอนนั้นรู้สึกว่า
ท้อมากเลย
ท้อมากครับท้อมาก
ไม่ขนของก็ไม่มีใครช่วยเนาะ
ไม่มีครับทั้งฝนด้วย
ช่วยกันเองนะตอนนั้นพี่แพนอายุเท่าไหร่
ก็
2-3 ขวบ
อยู่ระยะนั้นนะครับ ก็บอกว่า
3 ขวบแล้วพี่แพนเข้าอนุบาล
ก็ตัดสินใจบอกว่าถ้ามาถึงแล้วก็ต้องลองดู ก็พากันแล้วก็ที่พักช้างก็อยู่คนละที่ บ้านก็อยู่คนละที่
แฉะก็แฉะ ดำเนินสะดวกก็จะทำแต่สวนนะคะ ก็จะมีแต่
คลองน้ำ
คลองนะคะ เป็นร่องน้ำสวนนะคะ เป็นร่องเราจะไปผูกแม่หนุนไว้ข้างนอกก็กลัวจะคลอดลูก
กลัวเขาลูกตกน้ำนะครับ
ตกน้ำอาจจะไปผูกพ่อใหญ่ข้างนอก
ก็กลัวงาหาย
ก็กลัวจะ โดนงาหาย
พอก็ไม่มีที่ผูกนะครับแต่ว่าพญาธงชัยของเราก็ ตัดสินใจไปผูกไว้
ข้างนอกนู่น
ข้างนอกนู่นนะครับยังไงก็
เพราะว่าส่วนมากในสวนนี้ตอนเย็น จะเอาไปผูก
ตอนเย็นจะเอาช้างออกไปผูกข้างนอกทุกเชือกนะครับห้ามผูกข้างใน ก็ตัดสินใจเอาไปผูกกับเขาเหมือนกันแต่ว่าแม่นุนเนี่ยเอาไปไม่ได้ครับเพราะว่ากลัวออกลูก
ตอนนั้นกี่เดือนนะ
ก็พอ
21 เดือนหรือ22เดือน
21 21 21 22เนี่ยครับก็จะคลอดแล้ว
จะคลอดแล้ว
พอมาถึงปั๊บเราไม่มี
แม่รุ้นไหนอะแม่
แม่หนุนแม่พี่ขวัญครับ
เราก็
อ๋อ
เลยมีที่ไปนะครับบอกว่าอ่ะนั่นก็ผูกไว้กับป้ายที่โบกช้างนี่แหละหมู่บ้านเขานี่แหละ
ไปขอทาง
แม่อยู่นิ่งๆ
ผู้ดูแลแล้วเนาะ
โอ้ยุงมาน่ะ
เขาก็ไม่ยอมเนาะ ให้ผูกตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนั้นก็ไม่ได้ขอทุกที่เขาก็ไม่ยอมให้ผูก
ไม่ให้ครับไม่ให้เพราะว่าเราไม่ได้คือถ้าพูดความจริงไปเราใช้เส้นนะครับ เด็กเส้น
ตอนนั้นก็ผู้จัดการสวนก็ไม่ค่อยจะ พูดตามตรงว่าไม่ค่อยจะลงรอยกับเราเท่าไหร่
ครับเพราะว่าคือว่าทาง ดำเนินสะดวกคือเขายังไม่รับช้างแต่ว่าเราใช้เส้น <laughs> ใช้เส้นเนี่ย
<laughs> ลัดขั้นตอนเขาเหมือนข้ามหน้าข้ามตาเขาไปอย่างนั้น
รัดขั้นตอนนะ คือว่าอีกคนหนึ่งคนที่ดูแลฝั่งนู้นนะครับเขา
เขาไม่รู้เรื่องว่าเราจะเข้าไป
ไม่รู้เรื่องว่าเราจะเอาช้างไปอยู่กับเขาด้วยนะครับ
แต่อีกคนนึงเป็นคนรับ
ก็ตกลงว่าพอมาถึง มันก็เฉอะแฉะนะครับเพราะอยากกลับบ้านมากทีนี้ก็อยู่ไปอยู่มาทำงานได้
แค่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนตอนนั้นเราถึงขั้นให้พี่เพน
กลับบ้านนะครับกลับบ้าน
กลับบ้านก่อนนะคะตอนนั้นพี่เพนยังเด็กนะคะอายุ3 ขวบนะคะเด็กผู้หญิงนะคะ ให้กลับมากับลุงเหลิมเลยเพราะว่าดูสภาพ ที่อยู่มีแต่น้ำคลองจะปล่อยลูกไว้เราไปดูช้างเกรงว่าพี่แพนก็จะตกน้ำคลองอีก ดีหน่อยที่พี่แพนตอนนั้นคือ
ง่าย
ง่าย
ไปกับใครก็ได้
ทั้งที่ไม่เคยอยู่กับลุงมาเลยก็เดินทางจากดำเนินสะดวกนะคะมากับลุงเหลิม
มาลงที่พิมานพลเงิน
มาอยู่กับยายตอนนั้นโอ้ทรมานจริงๆอ่ะ
ก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับทำงานได้9
จนเราทำงานได้กี่วันนะ
วันนะครับ
เริ่มทำงานได้9 วัน
ทำงานได้9 วัน แม่ของพี่ขวัญนะครับก็ปวดท้องนะครับจะออกลูก และ
เราไม่รู้ด้วยซ้ำใช่ไหม
ไม่รู้ว่าจะออกลูกนะครับ
แต่ว่าเอาไปผูกตรงไหนรู้ไหม
เอาไปผูกไกลเลยนะครับเอาไปผูกนู่นตรงริมคลองนะครับ
คลองใหญ่ด้วย
คลองใหญ่ถ้าคลอดอยู่ตรงนั้นนะครับอาจจะไม่รอดนะครับน้องของพี่ขวัญ
น้องของพี่ขวัญ
ก็ พอตอนเช้ามานะครับในรุ่งเช้าของวันที่9
ทุกคืน9 วันคุณต้อง ออกไปดูช้างทุกคืนใช่ไหม
ใช่ครับออกไปดูทุกคืน
เพื่อความเป็นห่วงช้างนะคะ
ก็ออกไปดูทุกคืนนะครับ
กลางคืนต้องออกไปทุกคืน
แต่
อะไรนะพ่อ
หลังจากทำงานครบวัน9 วันนะครับก็ไปดูช้าง
อืม
คุณพ่อครับขอดูหน่อย
พอรุ่งเช้าครับรุ่งเช้า
อยู่เฉยๆครับนั่งฟังอ่ะ
รุ่งเช้านะครับรุ่งเช้า
เดี๋ยว
พอไปก็เห็นแม่หนุนของเรานะครับ
โอ้โห
จะคลอดลูกแล้วนะครับ
จะคลอดลูกตรงก้นเนาะ
จะคลอด ตรงก้นเนี่ยตูนออกมาแล้วครับตูนออกมาแล้วตูนออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเหมือนช้างพร้อมจะคลอดแล้วนะคะ
พร้อมที่จะคลอดแล้วนะครับ
แต่ว่าช้างก็อยู่ไกลสวนเหลือเกินใช่ไหม
เราก็พยายามจะประคับประคองกันมาก็ประมาณ
คือควานเล็ก
เกือบประมาณสัก กิโลนะครับเดินมา
อืม เอามาคนเดียวใช่ไหมตอนนั้น
เอามาคนเดียวครับเดินมาแล้วก็หยุดเดินมาแล้วก็หยุดนะครับเพราะว่าที่ไปผูกเนี่ยเป็นทั้งคลองแล้วก็อยู่ทั้งไกลด้วยนะครับแล้วก็จะเดินกว่าจะเดินไปถึงที่
อืม ปางช้างอืม
ออฟฟิศนะครับที่อยู่ของช้างก็เดินไปไกลพอสมควรนะครับเดินไปนะครับเดินไปแล้วก็จะออกกลางทางบ้างนะครับแล้วก็ โอ้ช่วยประคับประคองกันมานะครับแม่หนุนนะครับก็เดินมาเรื่อยเดินมาเรื่อยนะครับ
อืม
จนมาถึงที่
ผูกช้าง
หยุดชักที่พักช้างนะครับก็
หลักช้าง
มาหยุดตรงที่พักช้าง แล้วก็
ได้แป๊บเดียวใช่ไหม
ได้แป๊บเดียวนะครับช่วงประมาณ9 โมงเช้า
ออก9 โมง
ออก9 โมง 9 นาทีด้วยนะครับ
ตอนนั้น เรารู้สึกว่าเราจะไปอยู่ที่สวนนั้นอ่ะไปวันที่อะไรเนาะ ตรงท้ายด้วย9ด้วยแหละตอนนั้นอะวันที่อะไร
น่าจะวันที่ 29 19หรือ29เนี่ยนะครับ
19หรือเปล่า 19แล้วก็ไปอยู่ทำงานได้9 วัน แม่นุนก็ออกลูก แล้วก็ออกเวลา
9 นาฬิกา
9 นาฬิกา
เป็นช่วงต้นช่วงเช้านะครับ
แล้วก็ช้างที่ออกคือเป็น เชือกที่19หรืออะไรนี่แหละ
นี่อะไรเชือกที่19ครับ
มันลงท้ายด้วย9หมดเลยค่ะช่วงนั้น
เจริญนะก็ ไม่มีใครช่วยนะครับตอนนั้น
แล้วออกตอนกลางวันด้วยเนาะ
แล้วก็ไม่มีใครช่วยนะครับเพราะว่าแม่หนุนเนี่ย
ออกตอน 9
คนอื่นไม่ได้นะครับเข้าใกล้ไม่ได้
เข้าใกล้ไม่ได้เลยค่ะแม่นุนเรา
เข้าใกล้ไม่ได้คือได้แต่ควานคนเดียวนะครับ
อืม
ก็คือควานเล็กนี่แหละครับก็ทั้งทำคลอด
อืม
ทั้งเอาเข้ากินนม
อืม
ทั้งทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคนเดียวนะครับทำทุกอย่างคนเดียวเลย จน อยู่ได้ประมาณหลายวันนะครับหลายวันก็เริ่มจะแข็งแรงแล้วก็
อืม
คือทางออฟฟิศก็ต้องให้เรา ไปขายกล้วยขายอะไรช่วยเขานะครับเพราะว่าเรามาอยู่กินเงินเดือนเขาเฉยๆไม่ได้นะครับ
อืมผู้ใหญ่ก็ทำงานเชือกเดียวช่วงนั้น
พ่อใหญ่ธงชัยก็ทำงานเชือกเดียว
มีควานเนาะตอนนั้นคุณเลี้ยงแม่นุนเนาะ
ใช่ครับก็
พ่อใหญ่ก็คือจ้างควาน
จ้างควานเลี้ยง
อืม
ตอนนั้นก็รู้สึกว่า อะไรมันก็ไม่ค่อยลงตัวนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกนะครับ
เออโอ้ ทรมานมากเลยค่ะตอนนั้นเราอยู่ดำเนินสะดวก
คิดถึงบ้านนะครับคิดถึงบ้าน
ครับ ขอไปนอนก่อนได้ไหม
ก็รู้สึกว่าท้อแท้นะครับช่วงนั้น
ท้อแท้มากเลย
พออยู่ได้ นานพอสมควรนะครับ ก็เลย ต้อง เพราะว่าทางเดินนะครับ เป็นทางที่
สมัยแต่ก่อนแฉะมาก
แฉะแล้วก็เดินก็เนี่ยเดินไปนะครับ เป็นทางดินเหนียวเลยเนาะพอถูกน้ำฝนนะครับ
อืม
ช้างยิ่งเดินยิ่งเหยียบนะครับ ยิ่งลงลึกนะครับ
อืม
ทีนี้ช้างเราเป็นช้างลูก ช้างแม่ลูกด้วยนะครับที่เดินก็เดินยาก
และอีกอย่างดำเนินสะดวกเขาจะมี ทัวร์นะคะเดินทัวร์แล้วปุ๊บจะมี ลงน้ำ
มีลงน้ำด้วย
ไฮไลท์คือพาแขก ลงน้ำนะคะ
แต่ว่าของเราในลงไม่ได้นะครับ
ลงไม่ได้
เพราะว่า พอไม่ลงไม่ได้เราก็โดนคอมเพลนนะครับ
แขกไม่พอใจ
แขกไม่พอใจ เพราะว่า
ซื้อตั๋วมาแล้ว
ไม่ได้ลงน้ำนะครับ
ตั๋วคือต้องเอาช้างลงน้ำ
แต่บางคนเขาก็เข้าใจเรานะครับ ว่าเรามีลูกน้อย
อืม เออ
แต่บางคนนี่ไม่ได้เข้าใจนะครับ คือว่าเขาซื้อบัตรมาแล้วนะครับโวยวายพอบางทีนะครับ
โวยวาย เราก็ต้อง
พอมาถึงเกยปั๊บ
<laughs> อ่ะ
ถ้าบอกว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าขี่ช้างเชือกนี้จะไม่ได้ลงน้ำนะครับ บอกว่า
อืม
ไม่เอา
อืม
เราก็ผ่านให้คนอื่นมา
ผ่านให้คนอื่นเข้าเราก็ไม่ได้เที่ยวนั้นเราก็ไม่ได้ค่าเที่ยวแล้วนะคะ
เข้า เราก็ตกเที่ยวไปอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ค่าเที่ยวกับเขา
อืม
พอมาอีกปุ๊บครบหนึ่งอีกก็บอกว่า อีกไม่เอาก็ต้องผ่านไปอีกนะครับ
อืม
สรุปแล้วบางวันเนี่ยได้แค่เที่ยวสองเที่ยวนะครับ
แทบ แทบจะไม่ได้
เพราะว่าของเราเนี่ยไฮไลท์ของเขาคือ เดินลงน้ำนะครับ
อืม
แล้วก็เดินอ้อมชมธรรมชาตินะครับ
ช่วงนั้นก็จะมีพ่อใหญ่ทำงานเต็มที่เชือกเดียวนะคะ
ก็ทำไปทำมาครับพอทีนี้
สมัยแต่ก่อนเดี๋ยวมีรูปพ่อใหญ่อยู่ดำเนินสะดวกนะคะ
เดี๋ยวจะให้มีภาพประกอบนะครับ
แต่ว่ามีน้อยนะมันมีไม่เยอะ
นี่ครับผู้ใหญ่ธงชัยของเรานะครับนี่
สมัยก่อนนะคะตอนอยู่ดำเนินสะดวกนะคะนี่ งาก็เริ่มยาวขึ้นมาแล้วเนาะ
นี่ นี่ครับ
จาก EP 1ดูดำเนินสะดวกก็จะ อยู่ในร่มนะคะกลางสแลมแบบนั้นแหละค่ะ
กลางสแลนครับกลางสแลน
สแลมก็ตก พ่อใหญ่เราก็ไม่ดึงไม่เล่นนะคะ
ครับก็ อยู่ไปอยู่มานะครับ ก็นานพอสมควร
อืม
ก็ ทีนี้ก็ได้แยกลูกนะครับ แยกลูกช้าง หรือว่าหย่านมให้กับน้องพี่ขวัญนะครับ
อืม
ชื่อ
โอ้ตอนนั้น
พลาย
ชื่อเพราะว่าเป็นช้างที่ออกเชือกแรก
ใช่ครับ ให้
ในดำเนินสะดวกนะคะ
ชื่อว่า พลายสิริดำเนินนะครับ
พลายสิริดำเนิน
ก็ อยู่ไปอยู่มาก็ยานะครับยานมให้เขาเพราะว่าทางลำบากเหลือเกินนะครับ
อืม
ก็ปีแรกนะครับ ก็ได้ครบ1 ปีพอดีเนาะ
อืม
น้องพี่ขวัญเนี่ย ก็เลยหย่านมนะครับหย่านมก็ เอาลูกมา แยกกันอยู่ที่บ้านนะครับ แยกอยู่ที่บ้านเสร็จ พอแยกเสร็จ
ก็ขึ้นรถด้วยกัน
ตอน ก็ขึ้นรถกลับบ้านกลับไปดำเนินไปทำงานต่อนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ให้กินนมนะครับ
เหมือนเดิม
และก็ ให้อยู่ใกล้กันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ออกไปไหนนะครับ
<laughs> แต่ง่ายมากตอนนั้น
ก็ คือก็ สิริดำเนินก็เป็นคนที่ฝึกเองนะครับ เป็นช้างที่เก่งนะครับเก่งมากแล้วก็
อืม ฝึกง่ายมากน้องพี่ขวัญนะคะ
ฝึ กให้ เป็นควานที่ฝึกเองทำเองหมดทุกอย่าง แต่ว่าดวงไม่ค่อยดีนะครับโชคไม่ค่อยดี
อืม
ก็พอ
เดี๋ยวก่อนครับรู้สึกว่า เวลาก็อันสมควรแล้วครับ EP นี้
โอ้กำลังจะถึงนาทีระทึกเลยนะครับ ตอนนี้
ระทึกไว้ต่อ EP หน้าก็ได้นะคะ
มีอีกนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเศร้านะครับ
อืม อืมเรื่องเศร้ามาก
เป็นเรื่องเศร้าเศร้ามาก
แต่
เศร้าจนกะว่าควานเล็กนี่จะเป็นบ้านะครับ ทั้งควานพานะครับ
น้ำตาตก
เป็นน้ำตาตกต้องรอติดตาม
EP หน้านะคะ
EP 3ต่อนะครับ
อ๋อ EP นี้ก็ยาวพอสมควรนะตกไป16
โอ้
นาทีแล้วค่ะเนี่ย
เอายังไงก็ ฝากด้วยนะครับ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองเนาะ
อืม อืม
ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืม กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งและกดติดตาม
อืม
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ
ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง
อืม
แต่ว่าถ้าท่านได้ดู EP 3 ท่านจะบอกว่าน่าสงสารมากนะครับ
อืม
EP 3 นี่ ใครพลาดนะครับ เสียดายมากนะครับ
เสียดายมาก
เป็นบทโศกนะครับอันนี้
บทสูบของเราแล้วนะคะเหมือนละครเรื่องหนึ่งนะคะ
ถึงนี่ถึงบท นี้เป็นบทโศกแล้วครับ EP 3 นะครับ
อ่า ติดตามนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ